เอาแล้วเด็กผีที่กำลังรออยู่ว่าดีลที่สามดีลถัดไปของแมนยูเนี่ยจะเป็นนักเตะคนไหน สงสัยดีลที่สามอาจจะไม่มี เพราะมันจะกลายเป็นดีลแบบแพ็คคู่ สามสี่ มาพร้อมกันไปเลยก็ได้ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิป แต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนก่อนนะครับ ในเมื่อจะเอาทั้งคู่อยู่แล้ว แถมนักเตะยังใช้เอเย่นคนเดียวกันอีก แบบนี้ก็ยื่นข้อเสนอทีเดียวไปเลยสิครับพี่น้อง ล่าสุดมีรายงานจากเดวิดออนสตีนนักข่าว tier หนึ่งของ The Atlantic ว่า ตอนนี้ทัพปีศาจแดง manchesterunited ได้ยื่นข้อเสนอแบบแพ็คคู่พร้อมกันทั้งในดีลของนุสแซมาสราอุย และมาไทเดลิกให้บาเยิร์นมิวนิกได้พิจารณาเรียบร้อย <laughs> เป็นยังไงบาเยิร์นไม่ต้องรอนานยื่นไปเลยทีเดียวจบๆ แต่ว่าเด็กผีก็อย่าเพิ่งดีใจกันมากนัก เนื่องจากเดวิดออนสตีนระบุว่าข้อเสนอของแมนยูที่คิดว่าจะทำให้บาเยิร์นพอใจนั้น กลับโดนปฏิเสธไปแล้ว เพราะทีมเสือใต้ต้องการตัวเลขที่สูงกว่านี้ เลยทำให้เอเย่นของทั้งมาสราอุยและเดลิกรู้สึกประหลาดใจ เนื่องจากเข้าใจว่าข้อเสนอที่แมนยูยื่นไปมันเพียงพอที่จะดำเนินการต่อไปได้แล้ว โดยเอเย่นของทั้งคู่จะไปพูดคุยกับบาเยิร์นอีกครั้ง ว่าความต้องการของทีมเสือใต้คืออะไรกันแน่ จะได้รู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะปิดดีลนี้ได้ อ้าว มาออกลูกเขี้ยวเหรอบาเยิร์นพอจะซื้อแพ็คคู่เนี่ยทำเป็นต่อรองเก่งไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดการให้คุยกันดีๆ จะได้ซื้อมาเลย และทางเดวิดออนสตีนยังเพิ่มเติมอีกว่าในตอนแรกนั้นบาเยิร์นต้องการจะปล่อยนักเตะทั้งคู่อยู่แล้วเพื่อความสมดุลทางด้านการเงิน แต่ถ้าหากบาเยิร์นยังปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไป ผลเสียจะตกอยู่ที่พวกเขา เนื่องจากภาระค่าเหนื่อยที่ต้องจ่ายให้นักเตะซึ่งเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวของนักเตะทั้งสองคนได้มีการตกลงกันแล้วเรียบร้อย โดยจะเซ็นสัญญาเหมือนกันที่ ห้า ปี บวกออปชั่นขยายสัญญาได้อีก หนึ่ง ปี คิดดีๆนะบาเยิร์นอย่าให้มันเป็นภาระของทีมเลย โยนภาระนี้มาให้แมนยูดีกว่า เดี๋ยวจัดการให้อยากได้ นอกจากนี้ฟาบริซิโอโรมาโนยังออกมาให้ข้อมูลอีกว่าแมนยูมองนุเซมาสราอุยเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเสริมทีมในตำแหน่งฟูลแบ็ก เพราะว่านักเตะนอกจากจะเล่นแบ็กขวาแล้ว ยังสามารถเล่นเป็นแบ็กซ้ายได้อีกด้วย และการเซ็นสัญญากับมาสราอุยก็หมายความว่าทัพปีศาจแดงจะไม่มีการเสริมแบ็กซ้ายคนใหม่ แล้วจะเอาเงินส่วนนี้ไปใช้กับการเซ็นสัญญานักเตะในตำแหน่งกองกลางที่เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายแทน และอีกเหตุผลที่จะไม่เสริมแบ็กซ้ายเพิ่มก็เพราะว่าแฮร์รี่อาร์มาร์แบ็กวัย สิบเจ็ด ปีที่โชว์ฟอร์มเด่นช่วงปีซีซั่นทำให้แผนการเดินดีลของแมนยูเปลี่ยนไปนั่นเอง เออ ก็ดีเหมือนกัน เอามาสราอุยเข้ามาคนเดียว สรุปจบครบทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวา แล้วก็ดันดาวรุ่งอย่างแฮร์รี่อาร์มาร์แทน เชียบ หลังจากนี้เด็กผีก็ต้องติดตามข่าวกันให้ดีนะสำหรับดีลของมาสราอุยและเดลิกว่าสรุปสุดท้ายแมนยูจะได้นักเตะมาแบบแพ็คคู่เลยหรือเปล่า คิดเห็นยังไงกับสองคนนี้แล้วก็ดีลนี้สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ดูจบแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ